มาพี่น้องมามื้อนี้พี่น้องมายามอีกแล้วมื้อนี้ มากินปูกินปลานำกันแล้วมื้อนี้ก้อยปลา ต้มปลา
บอกมากินปลาเนาะ
ชูน้องเพิ่นกิน
เขากูยังบ่ถือ
มายาม
กินปลาอย่างเดียว
แขกมา
แล้วนี่นะทุกทึกน้องนี่ได้เลยคนมากินแรง
เออ
ปลายังนี่นี่ปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงปลาตะเพียนปลาปากนี่นะ
ง่ายแล้ว
ก็ได้กินอยู่แล้ว
ลงลงน้องนี่นะ
อ้าวมามาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกันมื้อนี้ผม
มาเด้อมาเด้อ
หลายคนได้
มาจะกินเอา
เอาไหมเฮ้ย ให้เจ้าที่เพิ่นกินเนี่ย
อยู่กูห้องบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
มามาแม่นความพ่อบ้านเพิ่นว่าได้ นี่
เขาอยู่นี่แหละ
ไปหรือบ่คือว่าไปเบิ่งงาน เอาไปถามทาง
ตู้ก็ยังให้
ไป
ไปชุก
ไปมาแล้ว
ยังบ่ทันมา
บ่เห็นบ่เห็น
ไปเบิ่งงาน
บ่เห็นบ่ในเฮือนน่ะ
อยู่บ้านนาสาร
ไปเดียวนี่
เขาท่าช้าง
มาบัง
เอากินกินกิน
เอามาแล้วก่อน
กินกิน
ยิบมันนี่นะหมกแตงเลยเขาให้กินปลาหมกแตงมันใหญ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินก้อยปลาเด้อ
มามามา
มาหิมา
ถ้าเอื้อนไปนี่
อะไรเอิ้นในกล้องอะไร
เอิ้นในกล้องเนี่ยเนาะ
ตกใจเบิด ยังบ่อิ่มแล้วเอื้อนหลาย
พระเจ้าบ่มากินน้ำดอกพวก พระเจ้าเบิ่ง
นี่มาทางพี่
อะไรยินขึ้นกว่าเราเนาะ
ยินเฮ้ยเด้ยินแล้วเฮ้ย
เขากวนยินขึ้นนำของไอ้ร้านบ่งใหญ่เด้อเอ้านี่
เอาให้แน่ผู้เหล่าทั้งนั้น
เด้มาได้ป้องนึง
ไปตลาดอยู่ได้
เอาไปเนี่ย
ยินเฮ้ยพี่เฮ้ย
เอามาลี่เย็นแล้วบ่กินก็เย็นแล้วเย็นให้เพิ่นแน่เรา
ให้ชุ่มนี่เด้ชุ่มนี่เจ้า
ใส่จอใส่แจ
ให้หมอคอนเนี่ย
ไปเพิ่นร้ายเมาเว้นหนึ่งนะ
โอ้ยเขาก็แฮงได้กินปลาหลายแล้ว
ลงถึงปลาหมดมื้อ
เอาเถอะ อ๋อลูกหลานสนับสนุน
อืม
กินน้ำปลานี่
บ่ขี้ทีเด้อ
เขาร่ำเขารวยเนาะ
คอ
เออเขาได้กินน้ำมัน
เรามีหนองเหรอครับผมมีหนอง ว่าจะมันนั่นอีกได้
ขึ้นมาเด้อ
บอกเออใช่ไหมน้องหลายเขาครับบ่มีหนอง
ผม
ไปแล้วก็จะกิน
บ่นะบ่หา
น้ำบก
ปลานั่น
เอาเถอะนี่มาได้ชิม
แค่ข้าวไปก่อนเออบ่ยากบ่เฒ่าเจ้าให้เด้อ
มันเคยเข้า
กินกับจุเอิ้นบ่เฒ่า
อีลุงควรได้ใช่
เพื่อไปทอดรถคันลุงควนนั่นแหละ
มาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มามา
พวกได้ไล่รถ
มาคือนานมาฮอดแต่
กินดอกเนาะแต่ไล่สดบ่กิน
มากับมานาน
บ่
น้อยบ่กินข้าว
กินแล้ว
เอาแก้วนี่นี่เอาเนี่ยลงก้อนเอา เนื้อ
ตอนของชาได้
โอ้มันหลวงหลาน
หินนั่นน่ะบ่กินปลาจะเสือได้เลย น้ำมันหินเด้อบ่กิน
บ่แล้วเลขลาวได้มัน
กินบ่
ปีนั้นก็ไปเฮ็ดกับมะขาม
เลขลาวมันครอบของชาเราก็
เราก็แช่แกงหอมเนาะ
ใช้บ่ทันได้ซื้อเลย
แย่งครับผม
ตัวดองเบิดเลยบ่เคยตัวดองนะ
ซื้อท้องมือซื้อท้องมือแล้ว
เอาอยู่บ่
เอาเลย
แค่เห็นหมดชา
ลูกหลานเย็นให้บ่เอาได้ได้บ่เฒ่า
เอาแล้วเอาเลย
ของบ่เฒ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
กว่าเมื่อเราไปไปหลอกน้องบักดำ
แม่ลูกหลานเย็น ลูกหลานเย็นเรากิน เออให้ได้กินให้มา
ช่วงกำลังฮอตแต่ว่าช่วงขาลงแม่เราเนี่ย
ให้แล้วรวยก็เลยเดี๋ยวพอได้กิน
เห็นบ่มือน่ะเพิ่นหลอกไปไปซื้อเลย
เพิ่นบอลบ้านเราขายตะกี้
รวยให้กินดุเลยเนาะ
มันได้หากันมาพัน
ให้โชคให้มันเท่านี้
อืม
พี่นาได้กว่านี้
ขี่รถก็ช้ำย่างนะส่งเนาะ
เนาะคำสั่งแรกนะมึงเนาะ
ตัดที่แพ้
เรียบร้อย
ง่ายมันนี่นี่ร้านมันง่ายให้เด้อร้านเด้อ ร้าน
ยินเอ้ยยินน้ำเข้า
เลยบอกด้วงอ่ะ
ได้หายังอยู่ ป้องหนึ่ง
ง่ายคุย
ยิน
ร้านบอกลวงเนาะ โตจักมันบอกลวง
มักจุงๆเอาขามันถามอยู่แล้วมันมันสิว่าแบบไปเรียกไปงาน
ว่าบัดน้าใหญ่มันบู้มาบู้มาว่า โอ้ย ยานะว่าอยู่กูเป็นรุ่น
กี้รุ่นคำว่าแก้วว่ายังไงนั่น
ร่วมคนวัดทืนนี้
นั่นแหละเด็กน้อย
เป็นไงเนาะอิ่มอยู่บ่เนาะทางนั้นเนาะ
สี่สิบปลายปี
จะเลือกกิน ไล่ชดมันก็ในบ้านนะ
เห็ดน้อยโพด
มันก็อยู่เพิ่มเด็กกี้มันก็อยู่
บ่แล้วเห็ดน้อยโพดจนเบิด
ในบ้านนะจน กำลังประชดหัวมันนี่ได้หัวประคอใหญ่ได้ในบ้านประชดนะ
ขนาดหมอแปลงรุ่นเดียวกันยังมันยัง
แปลงมันนั่นแหละแปลง
หมอกันลูกน้องเขา
แปลงมันยาก
เอาเถอะหนาเอาใหม่เถอะหนาเอาใหม่
เขายังโอ้ยตา